ในมุมหนึ่งของโลกที่ไม่มีใครเคยเดินทางไปถึง มีป่าแห่งหนึ่งชื่อว่า ป่านิทรา ซึ่งไม่ได้มีต้นไม้ธรรมดา ต้นไม้ในป่านี้จะเติบโตด้วยความฝันของเด็กๆทั่วโลก ใบไม้ของมันเป็นสีเงินระยิบระยับ ผลของมันเป็นเหมือนหมอนนุ่มๆ และกลีบดอกไม้จะหุบลงพร้อมเสียงหาวแรกของเด็กทุกคนตอนหัวค่ำ กลางป่าแห่งนี้มีหมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบรูฟ เขาไม่ได้เป็นหมีธรรมดา แต่เป็นหมีเก็บฝัน หน้าที่ของเขาคือการเดินทางในความฝันทุกคืน รวบรวมความฝันดีๆ ไปปลูกไว้ในป่านิทรา เพื่อให้ต้นไม้โตขึ้นและปล่อยกลิ่นหอมแห่งความสงบไปทั่วโลก ทุกคืนบรูฟจะตื่นนอนตอนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะหิ้วตะกร้าที่ทำจากขนนก นุ่มราวปุยเมฆ ข้างในมีขวดแก้วเล็กๆ ซึ่งใช้ใส่ความฝันของเด็กแต่ละคน แต่คืนนี้มีบางอย่างแปลกไป กลิ่นของป่าเงียบเกินไป ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉา กลีบดอกไม้ไม่หุบลงเหมือนเคย และพระจันทร์ส่องแสงสีฟ้าซีดจาง บรูครู้ทันทีว่าเด็กบางคนกำลังที่จะลืมฝัน เขาจึงเดินทางครั้งสำคัญ คืนนี้เขาจะต้องหาความฝันที่หายไป และปลุกให้โลกกลับมาหลับอย่างสงบอีกครั้ง ห่างจากป่านั้นไกลออกไปมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่านีโอ เขาเคยฝันทุกคืน ฝันว่าได้บิน ฝันว่าได้เล่นกับปลาวาฬบนท้องฟ้า แต่พักหลังนีโอเริ่มโตขึ้น เขาเริ่มคิดว่าฝันมันไม่มีประโยชน์ เขาเอาเวลาฝันไปเล่นมือถือ ดูคลิป เล่นเกม และบางคืนก็ไม่ยอมนอนเลย ในคืนที่บรูคเดินทาง เขาได้ยินเสียงลมหอบดังมาไกลๆ พูดว่ามีเด็กคนหนึ่งกำลังลืมวิธีฝัน บรูคจึงลอยไปบนฟ้า ข้ามแม่น้ำของความทรงจำ ทะลุผ่านเมฆที่ทำจากน้ำตาลสายไหม เขาไปหยุดที่หน้าต่างของนีโอ บรูคไม่สามารถเข้าถึงในห้องได้ ยังมีแสงหน้าจอกระพริบ ขอเพียงเจ้าดับไฟและเงียบลง1 นาที ข้าจะเล่าเรื่องให้ฟัง บรูคกระซิบ นีโอขำ หมีพูดได้ด้วยเหรอ นีโอพูด แต่เพราะเสียงบรูคอันอบอุ่นนั้น เขาจึงวางมือถือและปิดตาลง บรูคเริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่กลัวความมืดจนไม่กล้านอน แต่แล้ววันหนึ่ง เขาได้เดินเข้าไปในป่าที่มืดที่สุดในโลก เด็กชายไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าแสงที่เล็กที่สุดก็เพียงพอที่จะพาเขาออกจากความกลัวได้ นีโอฟังแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันจริงๆ หัวใจเขาเบาขึ้น เขาเผลอพูดว่า ฉันอยากฝันถึงแสงนั้นบ้าง ทันใดขวดแก้วของบรูคก็เรืองแสง ความฝันของนีโอค่อยๆไหลเข้าไปอย่างช้าๆ เป็นแสงอันนุ่มนวลที่มีรูปร่างเหมือนหิ่งห้อยพันตัว บรูคหัวเราะเบาๆ เจ้าฝันอีกครั้งแล้ว ป่านิทราจะดีขึ้นแล้ว บรูคพูด ทันใดนั้นใบไม้ในป่าก็เต้นเบาๆ ดอกไม้บานอย่างช้าๆ พระจันทร์กลับมาสว่างเต็มดวงอีกครั้ง เสียงหาวเริ่มกลับมา เสียงลมหายใจของเด็กทั่วโลกค่อยๆ เป็นจังหวะเดียวกัน บูฟยิ้มก่อนจะเก็บขวดแก้วลงในกระเป๋าแล้วบินจากไป พร้อมกระซิบประโยคสุดท้ายว่า อย่าลืมหัวใจของเจ้าเอง มันยังมีที่ว่างไว้สำหรับฝันเสมอ